อุ้ยอะไรวะ
กันข้างหลัง
<laughs> เอาดิเจอฉันจุกเจอฉันจุก
<laughs>
อะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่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  เจอฉันจุกค่ะ
กัน <laughs> แล้วก็จูกไปจูกมา
<laughs> เจอฉันจุก วาย เป็นไงล่ะ ฉันน่ะคนเล่น Dead by Daylight เก่านะจ๊ะ รู้หรือเปล่า
เออ
ทีมเมท
ถูแหลกเลยรอบนี้
<laughs> เออเนี่ยใส่หมวกมากันฝุ่นกันทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม
นี่ แอบด้วยค่ะ
แล้วตัวปอนสไลด์ไปเลยอ่ะ
นี่ตรงนี้นะ ทำไมจิ้มไม่ได้อ่ะ มันไม่อนุญาตอ่ะ
ระวังนะฟอง
น่ากลัวแล้วเกิน
คราวก่อนเขาก็เคยโดนมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยกันระวัง
แอบหลังปอนดีกว่า
มันโดนไหมนี่
มันมีเลอเกอร์อยู่ตรงนี้ด้วย ข้างในนั้น
Where are you hiding?
วัดเฉาอุ้ยตกใจ ขอโทษเขาเพิ่งเห็นจริงๆตรงนี้
<laughs> ระวังนะฟอง
เกือบไปแล้วค่ะ
เอ๊ะอันนี้ฉันมี
ตาดีมากเลยกัน
ไซเรนป่าวะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
ไหนมาให้เขาดูให้มา <laughs> มันดูให้กันได้ไหมเนี่ย
เขาปิดไปอ่ะ เขาปิด ไซเรนไปอ่ะ
หรอ แล้วถ้าเพื่อที่เปิดจะมองเห็นได้ไหมหรือว่ามันเป็นที่รายบุคคล
น่าจะรายบุคคลป่ะปอน
อันนี้เขาไม่รู้เหมือนกันนะ
น่ะฟองลองดูหน่อยให้หน่อย
ไม่ อันนี้มันถือเป็นไซเรนไหมคะ ไม่น่าใช่อ่ะ
<laughs> อืม มีเสียงอยู่ในนี้ฉันรู้สึกได้ <gasps> นี่ไงเต็มไปหมด ไปดีกว่า
รู้ขอบคุณจ้า
นี่ โอ้ย
อ๋อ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 
อ้าวใครล่วงคะ
<gasps>
อ้าว
เขาขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
มากันแล้วค่ะ
เอาอะไรอะไรกัน รู้ขอบคุณจ้า
ไป
ไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันช็อตอ่ะอ๋ออ๋อโดนช็อต
ใช่ เออค่ะกูมีสตันกัน
เออ
โอ้ย
เออ Come to mama
มาหาแม่มาเลย
Cooking Mama
ไฮเดอร์
อยู่ไหนฮะ ฉันได้ยินนะ
ข้างหลังนี้เลย
อ๋อ อยู่ข้างบน ผีไม่ได้รู้เรื่องเลย ถ้าเป็นงูนี่กัดไปแล้วอะ ถ้าเป็นงูมันกระโดดกัดคอไปแล้วค่ะ
มันกระโดดไม่ได้หรอกงูมันได้แต่เลื้อย
เออ
แต่มันพุ่งได้นะปอยมันพุ่งแบบกระโดด
เออมันกระโจนนะ
แบบ กัดคอ
ก่อนเราตายเราตาเหลือกเลย
<laughs> น่ากลัวมากเลย
แต่เอามันรอกันจนแบบ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย งูมาแล้วงูมา เอาตัวอะไรอีกอะ ไหนคะ อ้าวอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย จ้าปอน
กิกกี้กิกกี้อย่าพึ่ง กิกกี้จะหมดกิกกี้จะหมด
ยิงมัน
กิกกี้พักก่อนลูก
คิด
เอาละ
มาละ ของจริง
เป็นละ
อันนี้ของจริง ของจริง
เออเอาดิ
ของจริงค่ะ เฮ้ย กิกกี้อย่าหมด เปลือง ปอนต้องเสกให้ฉันค่ะ
ไปกี่พราม <laughs> ไม่เป็นไร มันมีพร้อม
ไม่แล้วเหรอ แล้วฉันยิงอะไรล่ะเนี่ย
<laughs> ยิงให้รั้วมันพังเร็วขึ้น
เออ
มากัดอีพวกนี้ แล้วคือแต่งตัวไม่เข้ากับทะเลทรายเลยแต่ละคน
อ้าว แล้วเขายิงไปหมดแล้วอ่ะ มันเพิ่งมา
หายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำได้ทุกคน มันมากันแล้ว
มันกระจอก
โอ้ย
นี่ก็มา
สวยอู้ข้างล่างข้างล่าง
อุ้ย
อ๋อลืมไปไม่มีแมสนี่ว่ะ เออ สวยปอน
มาก่อนละ เอ๊ะ อีโกรีบปิดมึงรออะไรอะ
โอ้ขอบคุณจ้า
เขามี stream แล้วยิ่งแรงมาบอล
ต่อยมันออกมา
อ๋ออ๋อ
ผีเอ้ยกระสุนหมด
โอ้ แล้วยิ่งแรง5 วิอ่ะ <laughs>
<laughs> ได้อยู่เอาไว้ยิงไอ้ตัวบูไง
เออ
ใช่ค่ะ
เขาจำไม่ได้แล้วว่ากี่วิอ่ะ
10 วิหรือเปล่า5 วิมันทำร้ายจิตใจกัน
โอ้5 วิเกินไปไป
เนาะ
ยังไม่ทันรับรู้เลย
ยังไม่ทันรับรู้เลยว่ายิงแรงขึ้นตายแล้วอ่ะ
<laughs> เออ เลิกแกล้ง
อุ้ย
เฮ้ยหนูเหรอ
หนิว ระวังนะปอน น้องหนิว
อืมนี่ไง
อุ้ยขอบคุณจ้า แล้วทำไมเขาถึงเอามา3 อันวะงง มันต้องแลกอะไรคะ
ไอ้นั้นบอกกันยิงให้เพื่อนเราเพื่อละกันได้ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อใช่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  ลืมนะ
มันจะ
โอ๊ย
เออ
พอจะติดเชื้อ
จัดการมันฟอง
เฮ้ยกี่ล้านตัวเนี่ย
ไม่เห็นจะแรงเลย
โอ้ยชิบหาย
อ้าวกระสุนหมดฮะ
หลังๆก็มา น่ะเฮ้ย
โอ้ตายละ
โดน
อุ้ยตายขอโทษ โอ้มาแล้ว ไปด้วยไปด้วย
นี่หนูเข้าด้วยคน
อย่ายุ่งกับฟองนะ โอ้ ปั่นหมดค่ะ อีบูอีบู
เข้ามันหลังมึง
เออ
เนาะ
เราปอนไปแล้วเรายังมัวชื่นชมกับผลงานอยู่เลย นี่พวกเรานี่มันเก่งจริงๆเลย
ยังมัวยิ้มอยู่ข้างบน สมควรอ้าวหันมาอีกทีเพื่อนหายค่ะ แหละมากันทำไมไม่อนุญาต
โอ้ยอะไรอีกอ่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยอีป้ามันตีข้างหลังฉัน
<laughs> เจ็บเนี่ย
อ๋อ
มีกล่องกระสุนไหมนะ
ป้ามหาภัย ฮะ
อืม
โอ้เก่งมาก มันอยู่ข้างล่างเหรอปอน
ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดจะกดเข้ามาข้างล่าง
อุ๊ยขอบคุณจ้า
ขอเปลี่ยนปืนหน่อยละกันไม่มีกระสุนจะใช้ค่ะ โอ๊ย นี่นะ
หืม ระวัง bomber นะทุกคน
ได้เลย
โอ้ยอีป้าอีลุง ยิงฉัน
<laughs> ทำไมมันมาบ่อยจังเลยวะอีป้าเนี่ย
อยู่ๆมันก็มาตีเขาเลยอ่ะมันวิ่งกระโดดมาตีเขาเลยอ่ะ
เออ หมั่นไส้อะไรพิเศษหรือเปล่านะ
เพราะว่าฉันน่ะสวยกว่า
เริ่มไม่โอเค เออ
เออ
นี่เริ่มไม่โอเคแหละ
เออ คืออะไรอ่ะ
<laughs>
อีมาสเตอร์เชฟอ่ะ คืออะไรอ่ะมาได้ไงอ่ะ
อะไรวะ
ตรงไหนอีกอ่ะ สวยมากปอน แล้วปอนกดทุกอย่างเลยอ่ะ
<laughs>
ปกป้องตรงไหนอีกอ่ะ
<chuckles> เงา
โอเวอร์อีกแล้ว
เออ
เต้น cover
อ่ะ
ไม่มีกระสุนเหรอ
หนูขอเข้าด้วยคน
มีอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างใช่ไหม
อ่ะ
อ้าว ทำไมเขาเห็นตัวปอนหมุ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 น
<laughs>
สารแหน่ขอบคุณจ้า
เธอโดนสารแหน่แล้วตอนเนี้ย
<chuckles>
โอ้ยตายแล้วสารแหน่
แหน่โชว์
สารแหน่ สารแหน่โชว์
มอง ไหนอีกอะ
จึบ A B O
เออ <laughs> ABODE
<laughs> D K E ฟองมันมากันเต็มเลยทำไงกันดี
ต้องจัดการมันนะกัน ต้องรอดมาจากที่นี่ด้วยกัน
โอ้ย
ไม่น่าดีแล้วค่ะ
แต่เขา ขอบคุณนะฟอง ที่มาเล่นกับฉัน
เขาทิ้งเธอแล้ว <chuckles>
<laughs> ลุ้นหนีมาเลย
ถึงแล้วค่ะ
ไปดีกว่า
นี่แค่มองละ นี่เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
กรีนไม่รู้เรื่องเลย
ใครล่วงวะน่ะ
โอ้ยลุง มาตีฉันเดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> อีลุงอีป้า
ทั้งลุงทั้งป้าเลย
เออ
อ๋อ
มนุษย์ลุง
อืมกินโกล่วงเลย
กินโกลาล่วงไปเลยอะ
<laughs> ตกใจ
เช็คอิดาว
ขออนุญาตเก็บ
มันทำอะไร
<laughs> เขาทำอะไรกัน
กระโดดขึ้นขึ้นลงลงเมื่อกี้เขา
โอ้โหแล้วก็สุ่นอยู่ตรงนี้
อืม
โคตรจะเก้ง
ทำยังไงดีอะ
ช้างอีกละ เออ อะไรอีกอะ
พร้อมทำงาน
อะไรอะ
alert อีกนะ
อะไรวะ
ใครมันกรีดอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงนี้แล้วเขาเป็นไอเนี่ยเขายิงไม่ได้อ่ะ โอ้ย
โอ้โอ้ชิบหายชิบหาย
มาช่วยแล้วจ้า
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยบุยตัวก็มา
เราไม่ได้เอาแมสมาคือแบบไอ้นี่จริงๆนะไม่ได้จริงๆ
ไม่ได้เลย หายแล้ว6 วิ
อีป้อมก็ไม่ได้ช่วยฉันเลย ตัวนี้แหละที่มันฆ่าฉันอะ
<laughs> เออ
ฉันไม่ยอมเป็นคนที่โดนบูลลี่หรอกนะ
บทนางเอกแล้วเหรอกัน
เออ
<laughs> ฉันมาเพื่อ แก้แค้น ความฝันของเธอ ไอ้ความฝันของฉันคือเธอ
มาเพื่อแก้แค้นความฝันของเธองงเลยไม่
<laughs> ผิดแกมมาไปหมดเลย
<laughs>
อีป้อมก็คอตกเก่ง
<laughs> หยันเหลือเกิน
อันนี้คือสาบานว่าฉันยิงแรงแล้วเหรอ
<laughs> เหมือนตัวตลกเลยพี่
<laughs> คืออะไร
เป็น perk ตัวตลกกันดิ
เปิดตัว เปิด
เออ
โดนจ้ะ
เลย เปิดพัดลม
คือปุ่มอะไรไง
พัดลม มันมาอีกเว็บหนึ่งปะ
แล้ว
ใช่ใช่ใช่ เปิดพัดลมกัน
พัดลม
สวยค่ะ
กระสุนจะหมด
คุณจ้า
มาอีกแล้ว โดยฉันเปิดพัดลมแน่ อุ้ยอะไรวะ
กันข้างหลัง
<laughs> เอาดิเจอฉันจุกเจอฉันจุก อะไร
คืออะไรอ่ะ
นี่ เจอฉันจุกค่ะ
กัน <laughs> จุกไปจุกมา
<laughs> เจอฉันจุก วาย เป็นไงล่ะ ฉันน่ะคนเล่น Dead by Daylight เก่านะจ๊ะ รู้หรือเปล่า
เออ
เออ แบบ
ลงมาสักทีสิเฮลิคอปเตอร์อะ
เพื่อน กู เออ
อีกสกีมูวิ่งมา
จบจบจบ
มันจะบึ้มประเทศนี้แล้วทุกคน ลาก่อนโอมเบส
เอ อ
ว้า
โอ
ตูม
โห
้ย <laughs> มัน ปวดท้องเลยเมื่อกี้โป่ยออกมาเลย
<laughs> เป็นแบบว่าจำลองโถส้วมค่ะ ที่มีอุจจาระร่วงลงมา
<laughs>
We got a party tonight like no other. The best time of our lives. We getting on it and on it and.